หักยกให้เลย
โอ้ย ครับผมยกสูงครับ
ครับแซมสันเดินมาครับแซมสัน
ยกสูงครับ
นี่ เอฟ ซี มาครับ
พี่ดีใจแต่
อย่านะอย่านะอย่านะ
มาชมครับมาชม
เฮ้ย เฮ้ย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  อุ้ยโดนตรงนี้เลยดูเห็นไหมนี่ มันเอาจริงแน่นี่
ทีมเดียวกันยังเสียแล้วหูวะ
เอาจริงแน่นี่
เอ
นี่อันนี้คือ
อมาชมมาชมมาชม
ทองคำนะโอ้ อาบน้ำแล้วสะอาดสะอ้าน
เออ
อืม
ยังก่อนท้องท้องเงินยังก่อน ท้องคำ
ครับ
ถ่ายรูปด้วยนะครับ
ครับทองคำ คู่ คู่อริผม
ทีมงานหนุ่มเสก
นี่ ทองคำ
ครับยกสูงครับยกสูง ครับ คือไป ยกสูงยกสูง ยกสูง ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จเอายกสูงยกสูง
ไม่มีใครมองกล้องเลย
ดูกล้องดูกล้องดูกล้องหน่อยครับโอเคได้ยัง ได้ยังได้ยัง
ทองคำ
เออ
อืม
เราสวยเราสวยเราสวยเลยมาชม มีชื่อเสียง
เอานั่งก็ได้
ถ่ายถ่ายถ่าย ก็สิได้ไปส้มสำนักเข้าอยู่แต่ว่าเพียง
นั่งได้จริงนะ
ตามมันนี่ เดือนไหนนั่นน่ะ
สวยใช่ไหม
แกก็วัง
เฮ้ย
ต้องกล้าสิ
กลัวหัก
โอเค
หักยกให้เลย
โอ้ย ครับผมยกสูงครับ
ครับแซมสันเดินมาครับแซมสัน
ยกสูงครับ เออ โอ้สวยสวยสวยได้ยัง
ครับแซมสันเดินมา
ครับผม เออขอบคุณครับขอบคุณครับ
พี่เอกมาแล้วครับแซมสัน
เออ อำเภอโกสุม พิสัย สะดืออีสาน
อยู่
วังหมื่นกว่าๆจักหน่อยนี่แหละครับ
เอามาแม่มา
ขออนุญาตเด้อ
นะครับ
ที่นั่งนี่ก็ได้นั่งมาทางพี่
โอ้คือเดี๋ยวเดี๋ยวไปโชว์หลานเนาะเนี่ยยังไงนี่แม่
หนาไปทางหุ่น
เออคำคุ้นคำคุ้นคำคุ้น
เดียวหัน
หันหน้ามาหันหน้ามาแต่กล้องครับยกสูงครับ ยกสูงยกสูง เออแก้ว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  เยี่ยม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  โอเค โอเคโอเค ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เออน่ายก
เอาเบอร์เพิ่นยังไหมครับเอาเบอร์เพิ่นไว้
จะเอาไว้อยู่แต่ว่าสิได้มาเรื่อย
เรียกมาขีดหูเกันกับไพ่กับไพ่ ที่ว่าเสียวของ
อันนี้ ทางหน้า
ๆน้ำเดือด
เป็นหนาเผือก
โอ้มันจะไปโชว์
แต่แห้งแห้งแห้งเถ่าเนี่ยแห้งออกลายไปหน่อย
ให้หน่อยให้แม่บ้าน
นั่นตัวนั้นครับแซมสันน่ะดำบึ้บเลยครับ ตัวนั้นบอกบอกยังเลยนะ
อ้าวมองกล้องยกสูงครับยกสูง ยกสูง
แม่นะครับง่าเขาไขว่อะไรจริงๆตัดออก
อายิ้ม
งามครับ
ขอบคุณครับ ได้ยัง
สั่งสีนี่
ขอบคุณขอบคุณ อ่า
ดำเบิดเลย
ครับผม
ลูกของเอ่อหนุ่มเสกครับ
เออ
ครับผมตัวนี้ก็ลูกหนุ่มเสก ตัวนั้นครับขวัญขวัญเมือง แต่ว่าคนละคนละแม่
ผู้นั้นเป็นผู้โตเอง สามเชือกสามเชือก
มีเวลามันนอน จะให้
สามเชือก คือโยกคนนี้แล้วหูแล้ว นั่น เอาหูหูแล้วไปอ่ะ
เราสิอันนี้มือมือใดครับแห่สร้างมือใดครับ
พวกเราลูกสั่งแล้วใกล้แล้วแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
อ๋อ
สั่งก็ฟาง
เอาสร้างจากโตครับ
เป็นสามตัว
สามโต
ประมาณนี้
อ๋อ
เออเราหุ่น
ฮะ
แค่หาเจ้าภาพไปแล้ว
อ๋อ
ภาพในการใจค่าสร้าง
อ๋อครับ
การ
มื่นนี่คือสุธีเรียบร้อยแล้วฮอดสถานที่เต้นไปกับ หมื่นกากา
สอง
โอ้ตัวนี้สูงเห็นตัวจริงแล้วว่ะนี่
สวน
คนน่ะ
ต้มยำกุ้งพระนเรศวรนะที่เคยไปถ่ายหนัง
ดีแล้วเอ้ยได้เห็นมือแสดงไหม
ฮะ
เออได้จิตใจอยู่ ได้ลูก นี่แหมใช่ลูกแล้วไหม
ทางจางต้องได้ไหม
นี่ฮะ
เอาไปใช้ใกล้ไป เดินทางครับ
ท่านรุทาย นี่ไปหาคุณสำนักห้องเป็นสมุยัติที่ถ้ำห้อง มานี่ละ
หลวงปู่ไปป่ะครับไปถ่ายป่ะ
ว่ามันเราขับ
อ๋อครับ
หอยมันใส่น้ำสำนัก โอเค ถูกต้อง โอ้เรายกยกสูง
อ่า
แจ๋ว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 
สวยใหญ่ฮะ
ไก่เฮาก็จะมันดีให้
ยังก็ไปหาไพ่ยังก็ห้องมันกี่ไพ่เงินสินบ่เป็นไปอย่าง
เพิ่น
ฝรั่งสินบ่
เพิ่นมาอยู่
ทองเงิน
ไปท้องนั่นดิ
ครับ
ท้องท้องตะลืมนะ
ครับต้องมาเร็ว
อยู่บ่
ไปแห่ครับ
ก็ได้เดี๋ยวมาเบิ่งเพิ่นนี่ลืมกระเป๋าเลย แต่ว่าสิซ้ำๆกันบ่เพิ่นไหนผู้ไพ่อย่างนั้น
ใหญ่กลัวครับ
ฮะ
ตัวนี้ใหญ่กลัว
ตัวนี้ใหญ่กว่า
มองในหนังแล้วว่าเห็นตัวจริงแล้วนี่ ป้าแสดงสมารูปสวยแสดง
เนี่ยพนี้ต้องใบมันจะออกไปเลย
มันต้องใบคือโอเคแล้วมันบ่
เอาออกไปก้อนเนาะ
อืม
สิแบบของไฟยังอยู่
อันนี้เอาเอาเบอร์เพื่อนไว้นะครับนี่
เอาไว้
มีนามบัตรไหมครับ
เอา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 เบอร์เพิ่นไว้เนี่ยบัดเนี้ยเดี๋ยวติดต่อได้บอกเพิ่นตัวเวลา
เลยล่ะจอง
เดือนนั้นเดือนนี้ตัว
ตัว ตัวนี้นี่นิสัยดีสุดแล้วครับนี่
จังว่าไหม
บ่มีหยังบ่มีวอกแวกบ่มี
เอาแบบนิสัยดีนี่ละ
แม่นเพิ่นสิได้
อืม ได้ก็ได้
นั่นมันมาก
ครับ
รับกันเลยมีใครครับ
ครับ คือคือว่าเอาไปปุ๊บกะคนเขามาถ่ายรูปยังไงจังซี่ไหมครับ
จ้าเนี่ยแหละคนเขาเราหูอยู่
งาม
เขาใต้รูป
หน้าเผือก
ได้สอนได้ดีค่ะ
อันนี้จักสามสิบปีก็สิไข่กันแห้งๆครับ
อืม
โอ้ยมือเพิ่น
เพราะว่าว่าหันไปเห็นไอ้ไข่ไอ้ไข่ที่อยู่ของฝ่ายหน้าบุญไปมันก็ได้เล่ากับ
งาม
ไอ้
ถ้าแต่งตัวคนนี้ว่าเป็นจังซี่ได้
ไม่เห็น
ตัวสวยเลย
โอ้อา
อืม
อันนี้
เป็นนั่นก็เชื่องด้วยกันหัวด้วยกัน
อ่าดูไว้หลายๆตัว ถ้าลูกหลานถูกใจตัวใดก็เออโอเคตัวนั้น
ถูกใจอยู่ถูกใจอยู่ถูกใจเลยแหละเนาะแม่แม่เขียนก็ว่าแต่ละ
เออ
แต่มาหอดมาสัมผัสน้ำ
จ้า
อันนี้เขาเขากันกันนั่นง่าเป็นเงินบ่นี่
ครับ เวลาคนนอนสินะนอนเนี่ยมันมันสิถูดินเลย
เพิ่นฮู้ไหมแสดงว่า
กันนี่จริง
ป้องกันง่าไปง่ามัน
นอนได้แสดงว่าได้
แต่ว่าบัดนี้เขากันแต่ว่า
มือมาน่ะก็งึดเพิ่นอยู่งึดแบบว่าเพิ่นเข้าแสดงตอนเล็บลบกันนั่นแหละ
อ๋อครับ
เราเพิ่นก็ฮู้จักคือจังแบบรู้เรื่องเบิดว่าเจ้าของแสดงทำท่าแสดงนั่นแหละเออคือยังว่าเจ้าของสร้างกับนั่นเยอะ
สวยนะครับ
งานนี่ทีมงานนุ่มเสกนี่จี
ครับผม
หนุ่มเสกอาบน้ำตัวดำเมี่ยม
ทางทาง
ไปไปพ่อภาพพ่อภาพมามา
เอาทางนี้ไกลเนาะ
อะไรโอเคใช่ไหมเนี่ยได้เห็นแล้วเห็นแล้วสมแล้ว
ครับสวัสดี
งาม
ครับผมเห็นเห็นแล้วตามเป้าแล้ว
แต่มัน มาเอากระดิ่งใหม่บัวบานเพิ่น
บัวบาน
เอ้ยกระดิ่ง
บัวบานหน่อย
จริงชิงกลิ้งกลิ้งจริงโอ้นี่เปลี่ยนไปอันไทยถ้ำ
นี่ใช้ถ้ำครับ
ยุทธาถี กับเพื่อนนี่เลยที่
เดี๋ยวเดี๋ยวยางอ้อมไปเลยครับ เดี๋ยวผมไปทางผี
ไปแต่ปีห้องไปปีกันเลย
ครับแซม ไปดูแซมแซมนอนเฮ้ยทองคำเองอย่าหันมานะเว้ยครับแซมนอนเล่น
เจอกันนะ
นู่นแซมนอนเล่น
ครับ
โอ้
โอเค
งาดำมาแต่ไกลครับแซมสัน
อันนี้มาจากไหนเนี่ยโอ้มันหลับกระลิ่งเลยต้นนี้ไหม
นี่ครับ <laughs> ผมไม่เดินผ่านตัวนี้คนเดียวแน่ นี่นะฮะ
เพราะว่าเด็กน้อยแล้วก็ไม่แล้ว
ครับ
ไม่เดินไม่เดินผ่านแน่คนเดียว ผู้ใหญ่นี่ตกมันอยู่นะครับ
โอ้เพิ่นนี่นั่นดิตีเนี่ย
ตกมันครับ
จักเดือนแล้วจักมือแล้วเพิ่น
เอาผมรีบเดินไปดีกว่านะครับ เดี๋ยวขอปิด วิดีโอก่อน
นี่นะครับ